ไม่อึด ไม่ทน แถมไม่แข็งจะร่วมรักทีต้องบิ้วเป็นชั่วโมง อย่าปล่อยปัญหาเหล่านี้ทิ้งไว้ รักษาได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องพบแพทย์ ไม่ต้องผ่าตัดหนุ่มๆทั้งหลายรู้ไหมครับว่า ปัญหาเหล่านี้ก็คือ อาการที่ผู้ชายทุกคนต้องเจอ นั่นก็คืออาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือที่เรารู้จักกันในนามของนกเขาไม่ขันนั่นเองครับ เป็นภาวะที่ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะปฏิเสธมันได้ นั่นเท่ากับว่าผู้ชายทุกคนจะต้องเจอกับสภาวะเหล่านี้ในช่วงอายุใดอายุหนึ่งครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดี วันนี้ ผมขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คือ Heaven Plus กล่องนี้เลยครับ เม็ดเคี้ยวรสกาแฟ หอมหวาน เป็นนวัตกรรมที่เราใช้ทีมพัฒนาสูตรจากต่างประเทศ ใช้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ร่วมกับศาสตร์ยาแพทย์สมุนไพร เกิดเป็นอาหารเสริมทรงประสิทธิภาพเม็ดนี้ที่เรียกว่า Heaven Plus ครับ ตัวนี้จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำให้อาการอ่อนแรงของน้องชาย ไม่แข็งตัว หายได้อย่างสนิท ไม่กลับมาเป็นซ้ำด้วยครับ ดีไหมล่ะครับแบบนี้ ถ้าดี คุณก็สงสัยว่ามันทำได้ยังไงกัน ก็เพราะว่า Heaven Plus สามารถดูดซึมได้ตั้งแต่การเคี้ยวที่ช่องปาก ด้วยสูตรลับที่เราคิดค้นอย่างยากลำบาก สารสกัดจะออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ และที่สำคัญเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ แทนทางเลือกอื่นๆที่ยุ่งยากไปเลยครับ ทั้งลำบากและแพง และอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้ผู้บริโภคของเราได้รับรู้ ได้เห็น นั่นก็คือกระบวนการผลิต Heaven Plus ของเรานี่แหละครับ ที่ได้ทั้งมาตรฐานการผลิตระดับโลก ทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน บอกได้เลยนะครับว่า ใครที่ทาน Heaven Plus ของเราตัวนี้ ไม่ต้องกลัวไม่ปลอดภัย ไร้กังวล แข็งทนนาน ทานแล้วไม่ปวดหัว ใจก็ไม่สั่น ตาไม่พร่า เหมือนยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดด้วยครับ เพราะว่า Heaven Plus ของเราตัวนี้ไม่มีสารกระตุ้นที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยครับ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศด้วย Heaven Plus ทางเลือกใหม่ที่ทำให้คุณผู้ชายมั่นใจด้วยราคาเริ่มต้นเพียง ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ก็คือ ซื้อหนึ่งกล่อง รับฟรีไปเลยครับหนึ่งกล่อง แล้วมาดูแลสุขภาพทางเพศไปด้วยกันนะครับ เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก เพียงแค่คลิกที่ปุ่มด้านล่าง แล้วสั่งซื้อ Heaven Plus ได้เลยครับ